สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูค่ะ
สวัสดีครับนุนะครับ
ตามคำขอค่ะคุณผู้ชมที่หลายคนบอกว่าอยากให้นุนะคะ แต่งหน้าให้นัตตี้นัตตี้ก็เลยมาหน้าสดมากในตอนนี้นะคะ ก็มีลุคที่ที่เลือกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยไปขึ้น status ที่ในแฟนเพจบอกว่าอยากจะให้นุนี่แต่งเป็นลุคไหนนะคะ ไม่รู้ว่านุจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะลุคนี้เลย นี่เป็นออกแนวแบบว่าฝรั่งลูกครึ่งลูกครึ่งนะคะ จะทำได้ไหม ก็รูปนี้นะคะแนะนำโดยคุณพิมพกานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ขอบคุณนะคะที่แนะนำกันเข้ามาแล้วกันนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวให้นุไปเลือกเครื่องสำอางก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ นุเลือกมานะคะ ตามที่ลุคที่แต่งในวันนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกจะใช้ตัวไหนคะ
อันดับแรกก็ใช้แป้งครับ
นุเลือกเป็นแป้งของ Cute Press นะคะ แป้ง Retouch นะคะ ไม่ไม่ทำไมไม่ทารองพื้น <laughs> อ๋อ
นี่ไม่ต้องทาก็ได้
คือใช้แป้งมันน่าจะง่ายกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ดูดูจากในรูปไงเขาแบบไม่ได้ทารองพื้น
อืม
เปิดไงนะ ตอนแรกก็ ทาครับ ทาไปเรื่อยๆ ให้มันทั่ว ทั่วหน้าครับ <laughs> ทา
แป้งอันนี้เป็นสีอะไร
ก็สีสีไข่ แล้วเป็นสีไข่ไง
ไม่เคยพูดคำว่าแป้งนี่เป็นสีไข่
นะหันด้านนั้น ใกล้ละ ครับเนี้ยเราก็ต้องทาคอด้วยครับ
เอ อ นึกว่าจะไม่ทาคอ จะรอดหรือไม่รอดนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วย เสร็จแล
เสร็จ้แล้วครับ
ว
เดี๋ยวต่อไปเราก็ต่อไปก็ นะ
ต้องดูรูปนะคะ
ต้อง กันคิ้ว <laughs> เขียนคิ้วครับ
เขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้ว
ตัวนี้เป็น สาม ดี สาม ดี อะไรเนี่ยพี่นัท
ของ s i v e n a Color นะคะ เอาโชว์ให้ทุกคนดูกันด้วยว่านูใช้เป็นตัวนี้นะคะ อ่า s i v e n a Color นะคะ สีอะไร
สีทอง
สีทอง นี่นี่นี่สีชื่อสีอยู่ข้างล่างนะคะ
ไม่
สีศูนย์ห้า
เรดบราว
Red Brown นะคะ น้ำตาลแดง นี่เป็นดินสอนะคะ เป็นขั้นตอนยากที่สุด
ต้องการเอ่อคลีนซิ่งมากเลยตอนนี้
ไม่ ห้ามลบ
เขียนด้านนี้ไม่ถนัด ทำไมมันไม่เท่ากันเนี้ย มันคิ้วคิ้วมันตกข้างเดียว
เป็นการเช็ดที่แรงมาก
อ้าว
เสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ยคิ้วโก่งมาก อาจจะมีการเปลี่ยนมุมกล้องบ้างนะคะ ตอนนี้รู้สึกตัวเองคิ้วโก่งมากเลย ปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะซีเวนาคัลเลอร์อีกแล้วนะคะ ที่หนูเลือกมาเป็นเครื่องสำอางที่ราคาถูกและดีนะคะ
ครับ
ปัดเป็นไหม
เป็น
เป็น น่าจะง่ายกว่าการเขียนคิ้วต้องปัดยังไง
วิธีการปัดก็ ปัดตามคิ้วครับ มันจะมี ปัดตามแบบให้มันทั่ว ไหน ต่อมาก็ ไล่ดั้งนะครับ ไล่ดั้งจะใช้ตัว
ใช้สีไหน
ใช้สีนี้ครับ
น้ำตาลเข้มนะคะ
ครับ แล้วก็ นี่แปรง
ใช้แปรง
ปัดลงไปครับ เราก็ ละเลงลงไปที่จมูก
แบบนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
แบบนี้จะทำให้ ดั้งของเรามันดู
ดู
ดูโด่งขึ้น <laughs> นี่เราก็ไล่มาตั้งแต่ หัวคิ้วครับ ลงมาถึงตรงปีกจมูก
อืม คือเว้ยคือเว้ย
อื ม มันก็จะดู ไม่ต่างไปจากเดิมเลย <laughs> เสร็จแล้วครับตอนนี้ต่อไปเราก็ ดูที่ตานะครับ เราก็จะมาทำตาตากันก่อนเลย มันจะออกเป็นสีส้มๆครับ เราก็ต้องใช้
เขาเรียกว่า
อ่า
โชว์ให้ดูด้วย เขาเรียกว่าอะไรตัวนี้
อ่า อายแชโดว์
เอ๊
มันเขียนอยู่ <laughs> สีนี้ครับ
สีไข่
สีเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลอิฐ เราก็ปัดลงไป ทาให้ทั่วตาเลย
เดี๋ยวนะ ลงมาข้างล่างด้วยเหรอวะ
ไม่ลงไม่เว้นตรงใต้คิ้วนิดหน่อยนะครับ
เป็นทำไมคะ
ดูในรูปมันเป็นขาวๆ ก็จะ ดูเป็นประกาย
แดเนียลเลย
จะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คัดคัดเบ้าหรือเปล่า ที่ ทำให้ตามันดู มันดูอะไรวะ มันมันดูเป็น เป็นตา
แล้วตอนนี้มันไม่ใช่ตาแล้ววะ
เราใช้สีนี้ครับ
ไม่เห็น
นี่สีนี้
ลืมไปหลับตา
หลับตาแล้วก็ค่อยๆลืมมาทีละนิดนึง เออ นี่แหละ ตา นี่
อืม
ได้ได้ได้ ลงอายแชโดว์เสร็จแล้วเราก็จะมา กรีดตากันนะครับ จากการวิเคราะห์รูปภาพแล้ว น่าจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด
ยากที่สุดแล้วนะคะ ขนาดผู้หญิงยังจะไม่รอด ดูซิว่าคนที่ไม่เคยแต่งหน้าเนี่ย แล้วมากรีดตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้กลัวอายไลเนอร์เข้าตามาก
อ่าอายไลเนอร์ของ
หนึ่งศูนย์สองแปด
หนึ่งศูนย์สองแปด
เป็นสีดำนะคะ ให้กำลังใจนุกันนะคะ
ตาเราก็จะเริ่มกรีดตั้งแต่หัวตาครับ ครั้งแรกเลย ไม่รู้จะเริ่มจากไหนดี ได้แล้วได้แล้วนี่จะเริ่มไปส่งแล้วนะครับ
เสร็จแล้วยังเนี่ย
ยังยัง
ยังไม่เสร็จ
มันหนากว่านี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับในเขียนข้างล่างต่อ ใช้อายไลเนอร์ ตัวนี้ครับ
เป็น gel liner นะคะ เป็นดินสอ
เอ่อตรงกลางตาแล้วกันครับ อ่านี่แหละ <coughs> แล้วเราก็มา
เสร็จแล้ว
ลบออก
ใช้ฟองน้ำ
ครับผมแล้วเราก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งแล้วนะครับ ตาก็จะดูดูดำขึ้น
ดูโตขึ้นใช่ไหมดูโตกว่าข้างนี้ใช่ไหม
ดูโตขึ้น เราก็เริ่มที่ เริ่มต้นรับตา อุ้ย เฮ้ย มันเท่ากันมากเลยพี่นัท
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับได้โอเค
นี่เป็นขั้นตอนการกรีดอายไลเนอร์นะคะเสร็จแล้ว
ต่อไปก็ติดขนตาครับ ทากาวลงไปที่ที่มันให้ทาเลยครับ
ทากาวลงไปที่มันให้ทานะ แสงมันเริ่มไม่พอนะคะตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้ว
หัวตามาก่อนนะครับเราก็วัด เราก็ ติดเข้าไป แล้วเราก็ไล่ลงมานะครับ อย่าให้โดนคิ้วนะครับ
คิ้วอยู่ตั้งสูง
เดี๋ยวหลับตาก่อนนะต่อกาวเริ่มแห้งแล้วเราก็ก็จัดครับให้มันให้มันเท่ากันไหนลองลืมตา อืม
อ้าวติดอีกข้างหนึ่งนะคะ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะปัดมัสคาร่าครับ
ให้หลับตาหรือลืมตา
เอ่อลืมตาก็ได้แล้วก็ปัดให้มันทั่วครับ ปัดแก้มครับปัดแก้มใช้ตัวนี้ครับ ตัว ที่ปัดแก้มครับ
เดี๋ยวหนูเลือกสี blush on ก่อนนะคะ
ใช้เป็นสีนี้ครับ ชมพูไม่ไม่ชมพูมากชมพูเข้มๆเราก็เริ่มปัดจาก
ของ เจ แคท นะคะ
ปัดตรงแก้มนะครับ ดูเป็น ลิเก ทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้เลย ก็หักนิดนึงครับ
น้ำผากด้วยนะ
อ่าได้แล้วครับ สีแดงแบบ แดงแบบช้ำๆเราก็เริ่ม
เป็นของบาบาร่านะคะ
ข้างบนจะทาอยู่อันนี้มัน
เสร็จแล้วยังคะข้างล่าง
เอาเสร็จแล้วด้านล่างครับต่อมาเป็นด้านบน
เสร็จแล้วไงต่อคะ
ต่อไปเราก็ต้องใช้ตัวนี้ครับเราจะมา ไล่ดั้ง
The Balm Mary Rules ค่ะ
เปิดออกมาเราก็ใช้ผู้กันตัวนี้ครับ
กัน
แปรงแปรงแปรงแล้วก็
แปรง ตรงไหนบ้าง
เริ่มจากแถวแถวคิ้วครับ
คิ้วเลยเหรอ
ใช่นี่เลย ก็ไล่ลงมาจนถึงปลายจมูกแบบนี้จะทำให้จมูกของเราดู ดูใส เฮ้ยดูโด่งขึ้นดูจากในรูปเขาก็ใส่เข้าไปจนสุดเลยนะครับ
เนี่ยใส่เองอะ เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่เหมือนกันเลย
กับลุคที่นุแต่งให้นัตตี้ในวันนี้นะคะก็ผ่านไม่ผ่านก็
ก็ต้องผ่านครับ
บอกกันด้วยนะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่นุแต่งหน้าให้กับนัตตี้นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่นุแบบ
ใช่
แต่งหน้าให้คนอื่น
แล้วก็ต้องเป็นครั้งสุดท้ายของหนูแล้ว
คลิปหน้านะคะเดี๋ยวตี้จะมาแต่งหน้าให้นุบ้างละกันอยากให้นัตตี้แต่งหน้าให้นุเป็นแบบไหนลุคอะไรคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคนที่มาชมนัตตี้แล้วก็นุนะคะในคลิปนี้นะคะไงก็สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกด
ครับ
subscribe ทางด้านล่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจแล้วก็รวมไปถึง ไอ จี นะคะเดี๋ยวตี้จะขึ้นให้ทั้งของนุนะคะแล้วก็ของนัตตี้เลยสองอย่างนี้นะคะไปกดติดตามกันได้เลย
ครับ
โอเควันนี้เราสองคนต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ
บาย